Test โหล test test
นี่จะอยู่ข้างล่าง
โห
ประชุมข้างล่างเหรอ
อะไร ทำไมมีกล้อง
ทดสอบเอฟเฟกต์
ทดสอบยังไง
อย่างสีเหลือง
Yellow
ไอ้มะม่วง
Black
ขอบคุณครับ
Black Shaw Black Profile ไกลไกลคอย น้ำกับน้ำ
อะไร <laughs>
คือ คุณรู้เคล็ดลับในการหุ่นดีหรือยัง
เฮ้ย
ถ้าคุณยังไม่รู้ เรามีตัวช่วย ไม่เคยเผยที่ไหนมาก่อน
คืออะไรวะ เฮ้ย
หากคุณท้องไส้ไม่ดีเรามีไฟเบอร์สำหรับขับถ่าย
เฮ้ย
หากคุณต้องการหุ่นดีเรามีดีท็อก ดีว่าสำหรับ รักษาหุ่นและยังไม่พอ
ยังพูดผิด
เรายังมีกาแฟและโกโก้สำหรับคนที่ดื่ม
ข้างนี้หมุนผิดกล่อง
สำหรับไม่ดื่มตอนเช้าแล้วก็ดื่มได้ทุกเวลาสำหรับไปคุมหิวอิ่มนานอยู่ท้องด้วย
เฮ้ย บล็อกแป้งบล็อกไขมัน
ถูกต้อง
นี่
แน่นอน
สุดยอดเลย
ฝากไว้ด้วยครับของ Green Egg Choco และ
เฮ้ย
Coffee
มันก็ทั้งสองอัน
เลย นี่คือ
นี่คือ before ไหม after นะ เฮ้ย
นี่ไงโอ้โห
ตบแล้วพุงยุบ
ว้าว
อะไร
ระบบเปิดปิด
เมื่อกี้เสียง
ขอบคุณนะ
18 บวกค่ะ
แกงฉันนะ หน้าสดมากเลยนะเมื่อกี้น่ะ
18 บวกฮะ
สดกว่าปลาอยู่ตลาดอีกแล้วนี่
เจอแมวแล้ว
ปิดคลิปหน่อย ปิดคลิปหน่อย
ก็อยากจะฝากคนที่ต้องมาเจอกันนะ เราจะต้องเบื่อหน้ากันไปอีกนานนะฮะ คลิปนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะ
บ๊ายบายครับ
ไปไกล